เดี๋ยวกัน เริ่มชก ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเร็ว นักมวยชกที่หนึ่ง ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา เริ่ม ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา เอา นักมวย ยกที่สองเริ่มเลย เอาต่อย ต่อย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  มันมากมันมากมันมากมัน เอาต่อยซ้ายต่อยขวาเร็ว ชกแก้มตัวเองด้วยเอาเข้าไปเอาพุงหนึ่งสองเอาหมัดเอาหมัดรัวๆเลยหมัดรัวๆเลย อดขำไม่ได้
อย่าไปแกล้งเขา
ไม่ใช่
เหนื่อยแล้วนะ
ก็ต่อยซ้ายต่อยขวา
เหนื่อยแล้วน่ะ หืม
ดูกัดปากกัดปากอ้าวยกที่สามไป ไปเร็ว ต่อยต่อยเร็วต่อยเร็วต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย ดูทำหน้า มันมาก เอาจริงเอาจัง ต่อยซ้ายต่อยขวา เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอฮะลูกเอาจริงเหรอนี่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  แม่ขำตาไหล จะอะไรของลูกเนี่ย เอาจริงเอาจังเกินไปไหมลูก โอ้ยเหนื่อย
อืม
เอาอีกแล้วนี่ก็กลัวแต่ลูกเหนื่อย เอาพักยก พักยกก่อนลูกพักยกก่อน เฮ้ยเอาซะเล่นน้ำตาแม่เล็ดเลย เอ้ายังไม่ชนะเหรอนักมวย ฮะนักมวยยังไม่ชนะเหรอเอาอีกเหรอ
ไล่ยืดเลย
อะไร เอา ไม่ยอมแพ้เหรอคะเอาต่อยซ้ายต่อยขวาเลยเอาต่อยเลยต่อยเลยเอาจริงเหรอลูกเอาจริงเหรอโอ้โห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 
พอแล้วลูกพอแล้วเหนื่อย
ลูกตีตัวเองทำไมเนี่ยฮะใช่ไหมตีตัวเองเหรอเอาหนูต่อยกับใครคะลูก มันมากมันมาก มันมาก ชอบใจอีกชอบอีก จะเป็นนักมวยเหรอคะ เป็นนักมวยเหรอ เอาเลยเอาเลย โอ้โห ดูนวมเขาก็รู้แล้วเนี่ยนวมใหญ่ด้วย เอาจริงเอาชกมวยอ่ะเอาต่อยมวยไม่ใช่ชกดิ ต่อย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 โดนหน้าตัวเองด้วยครับท่านผู้ชม ต่อยยก อ้าวยังไม่ชนะอีกเหรอลูก ยังไม่ชนะอีกเหรอ โอ้โห เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาอ้าวต่อยซ้ายอ้าวจบพักเหนื่อย โอ้โหยกแขนชนะเลย <laughs> โอ้เอาต่อยต่อยยังไม่จบอีกเหรอลูกต่อยอีกเหรอเอาต่อยอีก <sighs> ดูพุงท่านผู้ชม
เท้าเย็นนะครับถุงเท้าไม่ใส่นะ
เหนื่อยแล้ว ใส่ถุงเท้าด้วยนะ
เท้าเย็นเจ็บเลย
ปิดแอร์แล้วไม่เป็นไร ต่อยซ้ายต่อยขวาไหมเอาต่อยต่อยต่อย เอาครับท่านผู้ชมเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ นักมวยคู่นี้สูสีกันมากเลยครับท่านผู้ชม ชนะแล้วเย้ ชนะแล้วหรือยังคะ กล้ามเป็นมัดๆเลย กล้ามเป็นมัดๆเลยคู่ต่อสู้ยังล้มไปแล้วครับท่าน หนูชนะเลิศลูก เย้เอาเหรียญทองมาคล้องคอแล้วชนะเลิศ อ่ะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายเอาบ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย เอาพอแล้วต่อยพอแล้วลูกพอแล้วค่ะ พอแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้โห เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลย แก้มแดงละแก้มแดงละไหนดูแก้มดีๆดิ โอ้โห บ๊ายบาย